สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ ฟิล์มอยู่ร้าน ทำกรอบรูปร้านถ่ายรูปนะครับ เค พี Photo นะครับเจ้าของร้านคนสวยชื่อพี่แขกนะครับทุกท่าน ก็แมงกาบี้เอากรอบรูปนะครับ ที่ใส่กรอบคือหนังสือพิมพ์น้องต้นข้าวฉบับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า เป็นฉบับที่หายากที่สุด ตอนนี้ไม่มีพิมพ์แล้วนะครับไม่มีพิมพ์แล้วนะครับผมได้มาตั้งแต่ ช่วงที่ผมไปกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี เอามาให้ผมนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ในตัวอำเภอลานกระบือนะครับ และร้าน เค พี Photo นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเค เป็นร้านถ่ายรูปนะทุกคน รูป รูปสมัครงานรูปนักเรียนรูปอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็มีถ่ายเอกสารนะครับ ทั้งสีทั้งขาวดำเคลือบบัตรเข้าเล่มนะครับได้หมดนะฮะ นี่คือหน้าร้านนะครับผม นี่แล้วก็ รู้สึกเจ้าของร้านจะขายประกันด้วยนะครับ นี่นะครับนี่คือ รูปของเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเราไปเจอตัวจริงกันดีกว่านะครับ อันนี้แค่รูปเจ้าของหน้านะครับ อ่ะนี่คือข้างหน้านะครับไปครับ ถอดรองเท้าก่อน นี่ อ่าสวัสดีพี่แขกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะร้าน เค พี Photo นะคะ
อ่ายกยกไม้ให้เลยครับ
โอเคต้องทำไง
หนีบหนีบให้เลยครับ อ่า นี่ครับทุกคน
นี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ ร้าน เค พี Photo นะคะ
อันนี้ชื่อพี่แขกนะครับแนะนำตัวกับ
ค่ะ
เอฟ ซี น้องต้นข้าวหน่อยนะครับ
ค่ะ ชื่อพี่แขกนะคะ เป็นเจ้าของร้าน เค พี Photo อยู่ที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้น้องบอยก็
ครับผม
เอารูปมาให้พี่แขกใส่กรอบนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกรอบกระจกนะคะ เป็นกรอบไม้กรอบกระจก ก็ น้องบอยก็ถามพี่แขกว่าถ้าเกิดทำกรอบนี้เราส่งไปให้ลูกค้าก็ สามารถส่งไปได้ลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นกระจก พี่แขกก็เลยอยากจะแนะนำ
ครับ อ่า
แนะนำให้เป็นกรอบเป็นกรอบรอยแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวรูปจะเท่านี้นะคะ ซึ่งกรอบรอยแบบนี้ค่ะ สามารถส่งได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ตัวรูปเนี้ยค่ะ จะเป็นกระดาษโฟโต้เลย ซึ่งไม่จืดไม่ไม่ซีดแน่นอน มีอายุการใช้งานได้นานกว่า แล้วก็ราคาก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ อ่ะ
อืม
วัสดุก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหน้านี่เราก็จะเคลือบให้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเอาเอารูปไปข้างในดีกว่ามันไม่เห็นนะพี่พี่แขก
ได้ไหมคะ เดี๋ยวเดินมาดูข้างใน
เราต้องไปมุมเดิมครับตอนนี้เงาสะท้อนครับ
ได้ ได้
อ่าเงาสะท้อนอ่านี่แหละทุกคนเห็นชัดไหมครับอ่ะรีวิวให้ดูนะครับ
อ่านี่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกรอบกระจกนะคะ
จริงๆ เอฟ ซี ต้องการแบบนี้ก็ได้แต่เราก็มาเสี่ยงกั่นว่าขนส่งจะดีไหม
ใช ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วว่า
นะครับ ครับ
ถ้าเวลาส่งก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นกระจก
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะแนะนำให้เป็น กรอบรอยแบบนี้
อืม อ่านะครับกรอบรอยแบบนี้นะทุกคนนะนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็ปริ้นจากกระดาษโฟโต้ก็ จะสีก็จะคงทน
ครับผม
นะคะ
ก็ขนาดเท่ากันทุกคน
ใช่ขนาดเท่ากันค่ะ
แต่อันนี้ตัวอย่าง
ตัวอย่างเอามาให้ดู
ตัวอย่างเฉยไม่ใช่เล็กขนาดนี้ตัวอย่างเท่ากันครับ
ให้ดูให้ดูไม้ค่ะ ไม้จะหนา
นี่นะครับ
ไม้จะหนา
อ่า นะครับนี่คือกรอบเขาเรียกอะไรนะกรอบ
กรอบรอย
กรอบลอย
ใช่กรอบรอยค่ะ
เอฟ ซี เลือกเอานะครับกรอบกรอบลอยนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบบาททุกคนอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งและค่าส่งต่างหากนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนกรอบกระจกนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าทำก็ทำได้แต่ก็ต้องต้องส่งเอา
ทำได้แต่เสี่ยง
ต้องเสี่ยงเอา
เสี่ยงเสี่ยงนิดนึงค่ะ
เสี่ยงการส่งเอาฮะ ถ้าเกิดว่าไม่แตกก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ที่ขนส่งเนาะ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วขนส่งไม่ค่อยรับ
ไม่ค่อยรับนะ
ไม่ค่อยรับค่ะ
นะครับกลัวงานเสีย
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่อยากทำใช่ไหมครับ
กลัวงานเสีย
อ่ากลัวงานเสียนะครับ อ่าบอกเอฟ
โอเค
ซี หน่อยครับว่าร้านพี่แขกชื่อร้านอะไรตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าร้านพี่แขกชื่อร้าน เค พี Photo นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
นะครับเปิดบริการทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ เปิดมายี่สิบเจ็ด
นี่
ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีนะครับผม
ค่ะ
และ เอฟ ซี ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าแมงกะบี้เคยทำงานกับพี่แขกด้วยนะ
ใช่ใช่น้องบอยเคยทำงานอยู่กับพี่แขก
สมัยเป็นทหารนะครับ
ใช่ค่ะ
นานมาก เข้าแล้วเรา
<laughs> ขอบคุณน้องบอยมากเลยนะคะที่วันนี้มาใช้บริการ
ครับผม อ่า
สั่งพี่แขกตัดกรอบนะคะ
นะครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูป เอฟ ซี หน่อยเอามุมเดิมครับนี่มุมนี้แหละครับมา
โอเค
ถ่ายวิดีโอนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่านะครับเจ้าของร้านเป็นนางแบบเองเลยนะครับ
โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ผมมารับกล่องนี้ก่อนเพราะว่าพี่แขกบอกว่าช่างช่างพอดีไม่ไม่ว่างนิดนึง
ใช่ใช่ช่างติดงานนิดนึงรอได้นะ
แต่ผมรอได้ครับ เพราะกรอบนี้ผมจะเอาไปตั้งเอาไว้วันพรุ่งนี้ทำโรงทาน
โอเค อ๋อค่ะ
ได้รูปหนึ่งก็ยังดีแล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้พิเศษตรงที่ว่า น้องต้นข้าวเซ็นให้ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ลายมือต้นข้าวนะครับของแท้
ค่ะ
นะครับ อ่าพี่แขกบอกบอก เอฟ ซี หน่อยว่าอ่ามันจะมีไฟล์ต้นฉบับจากไทยรัฐ
อ่าใช่ใช่
นะฮะ
อ่ารูปที่จะขยายค่ะจากไฟล์ต้นฉบับเลยนะคะ
อืม
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่แบบมันหาไม่ได้จริงๆผมก็เนี่ยให้พี่แขกใช้ ในการเอ่อใส่กรอบรูปแทน
ได้
นะครับซึ่ง
เดี๋ยวฝากฝาก ไอ ดี ไลน์ไว้ก็ได้ค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะ
อ่าฝากไอ ดีไลน์ น้องบอยไว้
ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างพร้อมเบอร์โทร
ค่ะ
นะครับในเฟซก็คือชื่อเฟซอะไรครับ
อ่าเป็น เค พี Photo เป็นเพจเลยค่ะ เข้ามาที่เพจ เค พี Photo ลันกระบือได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในเฟซ
ภาษาไทยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อ่าทักมาในเพจก็ได้ค่ะ
ให้มาในเพจก็ได้นะครับ
อ่าทักมาในเพจดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเป็นไฟล์ที่ผมส่งให้เมื่อกี้พี่แขกเป็นยังไงบ้างความละเอียดได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ ไม่แตก
ไม่แตกทุกคนไม่แตก
ค่ะ ความละเอียดดีมากเลยค่ะ
ไฟล์ไฟล์ที่ผมส่งให้กับหนังสือพิมพ์จริงๆเลยเนี่ยภาพมันจะต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะ เพราะว่าความละเอียดจากไฟล์ที่น้องบอยส่งมาให้อ่ะเราจะปริ้นลงในกระดาษรูปโดยตรงเลยแต่ว่าอันนี้ค่ะมันเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์
ครับ หนังสือพิมพ์มันจะจาง
ใช่มัน ใช่ อนาคตซีด
ซีดแน่นอนเนี่ยก็ซีด
ใช่ค่ะ
นะฮะมันคือมันต้นฉบับก็จริงอ่ะแต่คราวนี้ อายุการใช้งาน
ใช่ แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ค่อนข้างบาง
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งผมเองก็สั่งพี่แขกด้วยเพราะผมต้องการไฟล์ต้นฉบับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ โอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับน้องต้นข้าวได้ขึ้นปกไทยรัฐหน้าหนึ่งนะครับ
โอเค <laughs> ค่ะ พี่แขกก็เป็น
นี
แฟน่คลับน้องเหมือนกัน
แฟนคลับน้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่เธอเป็นแฟนคลับเลยพี่แขกดูยังไงครับเนี่ยติดตามทางไหนครับ
ใช่ พี่แขกดูใน Facebook
อ่าดูในเฟซเอานะครับ
ใช่ดูใน Facebook ค่ะ
อืมดูตั้งแต่น้องออกรายการดนเพลงไหม
อ่า ดูตอนที่น้องร้องเพลง ขึ้นเวทีแล้วค่ะ แล้วก็มาเปิดดูย้อนหลัง
อ๋อเห็นตอนน้องขึ้นเวทีแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วว่าทำไมคนเยอะจังทำไมคนติดตามน้องเยอะก็เลยเริ่มมาดู
นี่สนใจ
ใช่ น้องน่ารักค่ะ
อืม เอาน้องน่ารักนะครับเอาเป็นตัวแทนหน่อยครับอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรฝากอะไรถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมฝากได้เลยครับสำหรับรูปเนี่ย
อ่า ก็ฝาก ฝาก อ่าถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาที่เพจ เค พี Photo ได้เลยนะคะ ร้าน เค พี Photo ยินดีบริการให้กับลูกค้าทุกๆคนเลยค่ะ
โหราคาไม่ไม่ถึงพันนะทุกคนนะแค่หลักร้อย
ค่ะค่ะ ค่ะ หลักร้อย จัดให้น้องบอยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับผม อ่าแล้วก็จัดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยเพราะผมอ่ะก็คืออยากช่วย
<laughs> ค่ะค่ะ
เอฟ ซี พ่อแม่ได้มีรูปกัน
ค่ะ ค่ะ
คนไหนมันหาไม่ได้
จริงๆจริงๆราคาหน้าร้านไม่ได้นะ ราคาเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือพิเศษให้กับ
ใช่
เอฟ ซี
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งท้ายหน่อยครับ ฝากถึงน้องต้นข้าวโดยตรงนะครับผมอยู่กับน้องต้นข้าวโดยตรงอยู่แล้วฝากอะไรถึงน้องครับ
ก็ อ่าชื่นชม ชื่นชมน้องต้นข้าวที่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้องโดนกระแสเนาะ แล้วก็น้องก็
อืม
น้องเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยอะ
ครับ
คำพูดความคิดทุกอย่างของน้องเป็นเป็นพลังบวกมากเลยค่ะ ชื่นชมนะคะ ก็อยากจะบอกว่าพี่แขกก็เป็นแฟนคลับ
อืม
น้องต้นข้าว ส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นักร้องที่มีชื่อเสียง
ครับ
อ่าติดอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับพี่แขกครับตอนนี้แมงกะบี้มีโล่เงิน YouTube ซึ่งเก็บไว้นานมากแล้ว
ค่ะ
น่าจะกี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย
ไหนๆขอดูหน่อยนะคะ
พี่แขกนะครับแกะมาดูนะครับมันจะมีฟองน้ำอ่านี่นะครับทุกคน
อ๋อเนี่ย
อ่านี่โชว์หน่อยครับ
โชว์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 
เอ๊ทุกคนครับ ของแมงกะบี้นะครับผมเดี๋ยวพี่แขกไปข้างในดีกว่าลมพัดนะครับ
โอ้
โอเคนะครับนี่ลมไม่พัดนะทุกคนเห็นไหมครับ โล่เงินนะครับของแมงกะบี้ฟิล์มหนึ่งหนึ่งแสน subscribe นะครับโหนานมากนะฮะนานมากๆ
โหเก่งมาก นี่เลย ใส่แบบนี้เลย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่พี่แขกจัดให้นะครับพี่แขกครับกรอบเนี้ย
ได้ได้
จะใส่กรอบแบบไหนครับ
ก็อันนี้เราไม่ต้องมีกระจกนะคะใส่แค่ไม้ด้านข้าง ข้างหลังนี่ก็จะจะมีขาตั้งให้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะพี่แขกถ้าผมเสริมให้เป็นกระจกได้ไหม
ก็มันหนา
อยากอยากจะคุมเอาไว้ไม่ให้มีฝุ่น
มันหนา
มันหนาเหรออ๋อมันหนา
มันหนามันหนาไม่ได้
อ๋อไม่ได้มันมีมันมีอันนั้นอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็ ฝุ่นก็ต้องมีนิดนึงคอยทำความสะอาดเอาแล้วกัน
ใช่ครับอันนี้มัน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 มีฝุ่นอันนี้เช็ดใช้ได้ไหมพี่แขก
มันหนามันหนาเกิน เช็ดได้
มันมันจะเป็นรอยไหม
ไม่เป็นรอยค่ะ
อ่ะโอเคมันไม่เป็นรอย
ใช้ผ้าเช็ดได้ค่ะ
นะครับ
โอ้เก่งมากเลยเนาะ
ใช่ครับผม นี่แหละครับของ YouTube นะครับหนึ่งแสนซับนะครับ จริงๆอยากให้พี่แขกทำ YouTube นะเนี่ย
เยี่ยม
<laughs> ต้องสอนนะเนี่ย
<laughs> ต้องสอนใช่ไหม
ต้องสอนต้องสอนเออช่วงนี้แหละผมอยู่บ้านเดี๋ยวผมจะมาสอนให้พี่แขกมีเวลาอยู่หรอก
เดี๋ยวเธอต้องตามพี่แขกไปดีกว่าพี่ไปถ่ายรูปนักเรียนช่วงเนี้ยไปถ่ายภาพ
ได้
คอยไปเก็บอันนี้ให้พี่แขกแล้วทำเป็นคลิปให้น้องๆดีกว่า
อืม เออคอนเทนต์อย่างนั้นดีกว่า
เออ ดีไหม
ดี
เออ
เออถ่ายแบบเอาดาวหน่อยเอาดาวหน่อย
ได้ได้ได้ เออ
ดาวเด่น
เออ
ดาวเด่นคนมักจะสนใจ
ใช่ เออดีดีไปไปตามกันเลยตามกันเลย
<laughs> เออ อ่าตามมาเลยนะครับ
ได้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 
เดี๋ยวพี่แขกอันนี้คือมันประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่แขกอันนี้พี่แขกทำให้
ตอนตอนนี้ อ่าทำให้นะครับ
ทำให้น้องบอย
อ่าเท่าไหร่เนาะ
เอ อทำให้เดี๋ยวทำให้สวยๆเลยค่ะ
สวยๆเลยนะ
อ่า
เอ๊นะครับ
<laughs>
อ่ะอันนี้เป็นโล่เงินของ YouTube ของแมงกะบี้เนาะนะครับที่ผมได้มาตั้งงานเลย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเฮ้ยเราเก็บเอาไว้มันต้องใส่กรอบ
ใส่ใส่ใส่ดีกว่า
อืม
แต่อืมมันมันแกะไม่ได้เนาะถ้ามันแกะได้อะมันสามารถใส่กระจกได้
ไม่ได้ครับมันต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้แกะเสียของครับ
<laughs> ถ้าถ้าแกะถ้าแกะแล้วมันจะบางนิดนึงไง
อืม
อ่าแต่มันแกะไม่ได้ มันหนา
แต่ตอนนี้ผมผมไม่ใช่หนึ่งแสนแล้วของผมตอนนี้สามแสนสี่แล้ว
โอ้โห
นะครับแต่ว่า เหลืออีกช่องหนึ่งกำลังส่งเรื่องอยู่ ผมมีช่องแสนสองช่อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่า และก็กำลังปั้นอีกสองช่อง
ได้ได้
ตอนนี้ได้เก้า
อืม
เก้าหมื่นสี่แล้ว อีกช่องหนึ่งแปดหมื่นแปดแล้ว
โอ้โห
ผมจะมีผมความตั้งใจผมอยากได้ช่อง
เก่งเก่ง
YouTube ที่เป็นแสนซับสี่ช่อง
เดี๋ยววันหลังมาสอนพี่แขกทำ
ได้พี่แขกทำสนุกสนุกไป
เออ
เดี๋ยววันหนึ่งพี่แขกแน่นอนนะฮะพี่แขกเร็วครับ
เดี๋ยวใช่ไหม
รู้ไหมพี่แขกได้เปรียบตรงไหนเป็นช่างภาพ
ตรงไหน อ๋อ
แล้วคราวนี้ช่างภาพมันจะมีหัวศิลป์อยู่ในตัวครับ
อืมแต่ว่าเราไม่เราไม่รู้วิธีการนิดนึงนิดนึง
อ่ามันจะมีหัวศิลป์ในตัว เดี๋ยวบอกให้ไม่ยากครับเดี๋ยวพี่แขกจะเห็นตัวตนของตัวเองเลย
ได้ค่ะ ได้ได้ได้
นะครับอย่างพี่แขกผมแนะนำครับ ข้อเดียวครับ ขายสวยครับ
ขายสวย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะไปขายสวยเนาะขายสวยขายตัวเอง
เอาแล้ว เออมันก็ต้องขายตัวเองสิ
ขายตัวเองใช่ไหมเออ
เออขายสวยไว้ก่อนเป็นช่างภาพด้วยแล้วเป็นช่างภาพผู้หญิงนะครับแล้วดูอุปกรณ์อยู่นี่ครับนี่
ได้ ได้ได้ได้ เออ รกมากค่ะวันนี้รก
ไม่ลกไม่ลก ไม่ลกหรอกนะครับ
<laughs> โอเค
อ่ะทุกคนครับวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็ได้มาใช้บริการพี่แขกนะครับต้องบอกเป็นเจ้านายเก่าผมนะเนี่ย
อ่ะ ขอบคุณ เจ้านายเก่าใช่ไหม
รู้นานมากอะ
เฮ้ยเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเจ้านายกันนะเราคิดว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเออ
อดีตอดีตอดีตแต่ก่อนผมยังเด็กอยู่
ใช่ ตอนนี้เขาไปไกลมากไปไกลกว่าพี่แขกอีกอะแล้วก็ไม่คิด
ไปไกลมากแล้วหน้าชาใช่ไหม
แล้วแล้วก็ไม่คิดด้วยนะว่าจะไปแบบนี้ได้อะส
ฮะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน
สมัยก่อนแบบว่าไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ไม่ค่อยพูดแล้วครับทำงานอย่างเดียวครับนี่แล้วก็แก๊ก
เออไม่ค่อยพูดเออ
ไอตอนนั้นก็
แต่จำได้ว่าเหมือนเคยตอนนั้นบอกพี่แขกว่าเคยไปทำหนังหรือว่าอะไรสักอย่างไหม
เป็นหนังสั้นคือทดลองครับมหาลัยลองทำดู
อ่า อ๋อเกิดจากตรงนั้นเลยใช่ไหมที่ ทำให้มาตรงนี้ได้
นิดหน่อยครับนิดหน่อยคือผมชอบด้วยการส่วนตัว
เออ อ๋อค่ะ
แต่ก็ไป ไปแบบชัดเจนจริงๆก็บ้านกกอก
อ๋อ
มุกดาหาร
ไปไกลซะด้วย
ไปไกลซะด้วยผมก็ไม่คิดว่าผมจะไป
<laughs>
โอ้ย
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม ครับ